สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอสุโขทัยเนาะ ก็ ช่วงนี้ใครเดินทางใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ก็เป็นเทศกาลปีใหม่เดินทาง กลับไปหาญาติหรือเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็ขับรถใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ถึงช้าดีกว่าไม่ถึงนะครับ ก็อย่าไป ใช้อารมณ์ในการขับรถ เพราะว่า ผมเนี่ยขับรถต่างจังหวัดบ่อยเนาะ บ่อยแค่ไหนก็ไปกรุงเทพอาทิตย์ละครั้งอะจากสุโขทัย <laughs> ก็ปกติจะไปบ้านที่กรุงเทพก็ ไปวัน วันจันทร์เนาะไปนอนอังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็กลับมาสุโขทัยอะไรเงี้ยขี่อย่างงี้มาสิบ จะยี่สิบปีแล้วนะครับ รถ เรื่องรถนี่เลยไม่ค่อยซีเรียสเน้นใช้งานอย่างเดียวรถสามปีสี่ปีนี่วิ่งประมาณสี่แสนโล เนาะไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องยี่ห้ออะไรเพราะเราใช้มันเน้นใช้งานอย่างเดียวเลยคือเอาใช้ที่มันใช้ทนๆเนาะ กินไม่กินน้ำมัน แต่ก็กินทุกทุกยี่ห้อแหละครับ รถไฟฟ้าก็ยังไม่ยังไม่ค่อยได้ได้เท่าไหร่นะเพราะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับ เราเดินทางดีนะรถไฟฟ้าเนี่ยคุยนอกเรื่องแบบมันประหยัดมากนะครับ ก็ไม่เคยใช้ก็อย่าไปพูดเนาะแต่ว่ามันไม่สะดวกกับ ตัวเองในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะเพราะเรามันไปแบบไม่มีเวลารอ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้มีความสุขกับครอบครัว อ่าวันนี้ มี อะไรมาให้ดูเนาะแต่ท้ายปีละ อี พี ก็พยายามทำให้นะครับอย่างที่บอก ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีดาบผ่านมือมา มีเวลาก็จะทำให้ชมนะครับอันไหนที่มันน่าสนใจอย่างน้อยมันก็ บันทึกไว้อาจจะมีประโยชน์กับคนข้างหลังบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าดาบมัน ไม่ใช่ว่าจะหาชมกันง่ายๆในพิพิธภัณฑ์ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ วันนี้มี เล่มที่น่าสนใจมาให้ชมนะครับ อ่าอันนี้เป็นดาบแบบสภาพเดิมเลยนะดูข้างนอก ตอนนี้แปดโมงนะมันยังครึ้มอยู่เลยอากาศก็เย็นๆเนาะที่สุโขทัย แสงอาจจะประมาณนี้อันนี้ฝักเดิมเลยนะครับเนี่ยไม้เดิมเลย นี่เขารัดทองแดงไว้นะครับ แล้วนี่ก็ ฟิตติ้งเดิมนะครับ ด้ามเดิม อันนี้เป็นไม้แกะนะ นี่สังเกตดูอันนี้ผมดูแล้วนะมันเป็น มันเป็นเนื้อเดียวกันนะไม่ใช่งานซ่อมเนี่ย เนี่ยมันเป็นเนื้อมันเป็นชิ้นงานเดียวกันนะ ไม่เคยถอดทำไมตรงนี้มันถึงสีทองแดงอันนี้เขารัดคอทองแดงเนาะ อันนี้ก็ทองแดงท้ายบัวทำไมตรงนี้มันทองแดงแบบเงาเงาอันนี้ไม่เงาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราจับดาบเนี่ยเขาจับตรงคอดาบ มันดาบเล่มนี้เป็นดาบใช้งานหนักจับตลอดเลยนะครับเนี่ยพอจับตลอดเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยตรงนี้มันก็เลยออกสีถ้าขัดมันก็เหมือนกันนะครับเนี่ย พอดูจากร่องรอยแล้วไม่เคยไม่เคยถอดเลยนะครับจำจะโดนกำแพงเนี่ย ก็ไม่เคยถอดไปเลย เล่มนี้เป็นดาบ อ่านี่เป็นทรงปลายบัวเนาะ อ่าเห็นอยู่เนาะพอดีมันคึมๆก็ไม่คึม ก็แดดออกทำไม่ได้เนาะ <laughs> ได้อย่างเสียอย่าง ในวงการเขาเรียกเป็น ดาบมอญนะหรือว่าดาบรามันนะครับ มอญนี่เคยคุยไปหลาย อี พี แล้วเนาะที่เราเรียกว่าพม่ารามันนะครับรามันก็คือคนชนชาติมอญนะครับ สมัยก่อนเนี่ย มอญก็คืออยู่คู่กับพม่านะครับ อยู่คู่กันมาช้านานเลยนะครับอยู่เป็นเหมือนกับประเทศ ประเทศเดียวกันนั่นแหละตอนนี้ก็ยังเป็นประเทศเดียวกันนะครับ ก็เป็นชนชาติที่อยู่มาก่อนพม่าด้วยซ้ำนะครับก็ผัดกัน เขาเรียกอะไรอะ มีอำนาจในพม่า ตั้งแต่สิ้นสมัย พระเจ้าบุเรงนองอันนี้ประวัติศาสตร์อาจจะผิดนะไปค้นเองนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะพูดผิดผิดถูกถูก แค่เล่าให้ฟังนะครับเพราะเล่าบางทีผิดผิดถูกถูก <laughs> บางทีมันเราก็ไม่ได้จำได้ทุกเรื่องนะครับก็แค่สนใจก็ตั้งแต่หมดสมัยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยมันก็มี เขาเรียกอะไรอะ พระเจ้าสิบทิศนะมันก็เสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆจนมอญขึ้นมาเป็นใหญ่นะครับ จนถึงราชวงศ์คองบองเนาะหรือพระเจ้าหรือราชวงศ์อลองพญาเนี่ย ถึงมายึดอำนาจจากมอญได้แล้วก็ตั้ง เขาเรียกอะไร ตั้งราชวงศ์ขึ้นมาใหม่เป็นราชวงศ์ของพม่านะครับแล้วก็ขยายเขตอำนาจแบบเยอะมาก เป็นราชวงศ์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ราชวงศ์สุดท้ายของพม่านะครับก่อนที่จะโดนอังกฤษยึด แล้วก็ ขับไล่ไม่ใช่ขับไล่ชาวมอญเนี่ยที่แพ้นะ ก็หนีเข้ามาพึ่ง อยุธยาเนาะ สมัยพระเจ้าเอกทัต ก็หนีมาพึ่งอยุธยาอพยพมาอยุธยาเยอะเลยทำให้ทาง พม่าไม่พอใจก็เลยยกทัพมาตีกรุงศรีทำเราเสียกรุงศรีเนาะครั้งที่สองอันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งนะ แล้วก็ในสมัยรอหนึ่งเนี่ย หรือสมัยพระเจ้าตากในช่วงนี้มอญก็อพยพมามากเกือบทั้งหมดอ่ะ เข้ามาอยู่ใน ในไทยเยอะมากนะครับทุกวันนี้ก็มีคนเชื้อสายมอญอยู่กระจายอยู่ทั่วไปเนาะแถว ปากเกร็ดแถวพระประแดงเนี่ยครับคือคนคนมอญหมดนะครับที่ว่า เราให้เขามาอาศัยอยู่จนเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนไทยไปแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ดาบเราอย่าไปมองว่าเฮ้ยมันเป็นดาบของประเทศนู้นประเทศนี้เราอนุรักษ์ไว้จริงๆมันกลายเป็นอย่างอันเล่มนี้มันก็เป็นมรดกตกทอดมาของคนมอญใน ในประเทศไทยเนาะ เขาก็ถือเขาเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นเชื้อสายมอญเนาะบัตรประชาชนเขาก็เป็น เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะ แค่เขามีความลึกๆในใจว่าบรรพบุรุษเขาเนี่ย เป็นคนมอญ เหมือนคนเราเหมือนกันของเราเนี่ยผมเคยพูดอยู่เสมอว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยอ่ะคือคนล้านช้างคือคนลาวเนาะเพราะเรากวาดต้อนนำเกือบทั้งหมดไม่มี สายเลือดบ้างมากก็น้อยนะครับ เราก็ไม่ได้แยกว่าดาบ ดาบลาวดาบล้านช้างมันต้องไปอยู่เป็น ของลาวอย่างเดียวจริงๆมันก็เจอในไทยครึ่งๆด้วยซ้ำนะครับ ถึงบอกครูบาอาจารย์ที่เล่นหาสะสมรุ่นแรกๆเขาก็ไม่ได้แยกชัดเจนว่าอันนี้ดาบไทยอันนี้ดาบ ลาวแค่เป็นภาษาเราเราเรียกให้เข้าใจตรงกันว่าดาบลักษณะนี้เป็นดาบไทยเป็นดาบ หลวงนะดาบลักษณะนี้เป็นล้านช้างนะดาบลักษณะนี้เป็นล้านนานะอะไรเงี้ยที่เรานิยมเล่นกันนะครับ มันก็กระจายกันอยู่ไปหมดเพราะว่าคำว่าไทยเนี่ยเพิ่งมีมาไม่ร้อยปีนิดๆเองนะเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่ไทยนะมันก็เป็นสยาม สยามก็มีล้านช้างมีล้านนานะครับเป็นอาณาจักรอยู่ เอามาคุยเรื่องดาบดีกว่านะไปไป ไปเขาเรียกอะไรไป ไอพีนี้จะไปเรื่อยๆนะ ไปศึกษาเองนะครับเออ มาดู เล่มนี้ เป็นดาบที่ใช้งานจริงนะเนี่ยสวยมากนะครับ ถ้าของจริงจะสวยด้ามก็ประมาณเก้านิ้วนะครับ ท้ายบัว ใบเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็นร่องเลือดนะครับเนี่ยร่องเลือดใหญ่ให้ดูนะ เป็นร่องเลือด แล้วปลายนี่ก็ใช้มาเยอะนะรอยฟันค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยครับเป็นรอยฟันหนูเต็มเลย แล้วอันนี้ก็ฟันหนักนะ อันนี้แบบเหมือนกับฟันแล้วก็แตกไปเลยน่าจะโดนของนั่นเยอะนะครับแต่ก็ยังทรงสวยอยู่นะครับเนี่ยดาบโบราณมันก็มีตำหนิบ้างนะครับ อันนี้บางคนก็เรียกปลายหน้าปลาค้าวเนาะแต่เป็นเป็นก็คือมันเป็นปลายบัวแล้วเหมือนกับ หน้าลูกไก่หน่อยหนึ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมมีปลายขึ้นเหมือนกับหน้าลูกไก่ฝั่งไทยเห็นไหม เนี่ยมันก็อิทธิพลมาจากดาบทางนู้นแหละ เนี่ยสวยนะใบสวยมากใบยาวเท่าไหร่เนี่ย ใบยาวยี่สิบสี่นิ้วเลยนะครับ ตัวแรกนี่ยี่สิบสาม การตีไล่สันก็อันนี้เหมือนค่อนข้างไปทาง ทางแบบพม่านะ ไปการตีไล่สันเนี่ยตีมาครึ่งนึงแล้วก็ลด ลดสันเห็นไหมเนี่ยเป็นสองคม สวยมากการขึ้นรูปของดาบเล่มนี้นะครับ มาลดคมกลางใบ ส่วนมากดาบพม่าละมันเป็นดาบมือเดียวหมดนะถือ ใช้งานกับฝักเพราะดาบเขา ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงนะครับทำออกมาเนี่ยผมเคยทำ อี พี ให้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนิ้วก็ถือมือเดียวได้นะถือมือเดียวได้สบาย ฟันลงไปแล้วไม่เมื่อยมากนะครับเนี่ย ก็คือมันเป็นความไม่ได้ เขาเรียกว่าจะเป็นปาดเฉือนเหมือน ของล้านนาเนาะมันไม่ได้เบาเหมือนล้านนาที่ปุ๊บปั๊บ เงี้ยแล้วไม่ได้หนักเหมือนดาบอยุธยาเนาะดาบอยุธยาคือทุบอย่างเดียวเลย อันนี้มันมันผสมผสานกันแบบเป็นศาสตราวุธแบบ ที่น่าจะเหมาะในการใช้งานมากอ่ะ อันนี้ก็ยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยถือมือเดียวได้สบายเลยนะครับกวัดแกว่งได้ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่เมื่อยอ่ะ แล้วทรงสวยนะเนี่ยหายากนะทรงแบบนี้ เป็นของหายากในในวงการอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับดาบ มอญหรือดาบรามันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อี พี นี้ให้ชม ตั้งมีนี้งามหงายอยู่แล้วนะครับดาบแบบนี้ ก็ใครมี ดาบ โบราณเนาะ หรือว่าหอกง้าวทวนอะไรก็อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ทักมาได้นะครับ ที่เพจเพื่อนรักดาบ ตาม หน้าปกเลยนะครับ บางคนมันจะหายากหน่อยนะผมตั้งชื่อมันยากไปหน่อยนึงก็คือเพื่อน คำว่าเพื่อนปกติแต่คำว่ารักเนี่ยมันมาจากคำว่ารักษาเนาะรอเรือไม่เห็นอากาศแล้วก็สอฤาษีกลันแล้วก็ดาบนะครับ หรือโทรมาก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่หวงเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า แปด สี่ แปด เจ็ด นะครับ ก็ดูจบแล้วช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนิดนึงนะครับก็ไม่ได้สนใจยอดไลค์ยอด อะไรมากแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่างน้อยก็รู้ว่ามีคนชม ก็จะเอาดาบพวกนี้มาเราเป็นผู้ชายนะพวกที่ผู้หญิงก็มีนะลูกค้าผมจะชอบ เก็บของพวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ มันสร้างใหม่ขึ้นมา มันก็เป็นของใหม่เนาะมันสร้างได้เรื่อยแต่ของเก่าเนี่ย มันเก็บไว้เนี่ย มันมีเล่มเดียวเนาะพวกนี้ดาบมันไม่เหมือนพระเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างดาบเล่มนี้มันก็มีเล่มเดียวในโลกนะไม่ใช่มีสองเล่มเพราะเขาสร้างมาหนึ่งครั้งหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก่อนจะมาเป็นดาบได้หนึ่งเล่มเนี่ยก็มีพิธีมากมาย เขาถือเป็นของค้ำของคูณนะดาบครับปกป้องรักษานะมีไว้ในบ้านก็ป้องกันภูตผีปีศาจได้นะครับแต่ต้องบูชาดีๆหมายถึงว่าให้ความเคารพอย่าไปวางไว้ที่ที่ต่ำอย่าไปวางไว้ ในที่ที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็คือจิตวิญญาณของนักรบเนาะคอยปกป้องรักษา เราก็ดูแลเนาะ ผมชอบพูดประจำอันนี้ไม่ใช่เป็นความ ความเวอร์วังเลิกโม้นะ คือดาบผ่านมือมาเป็นพันเล่มจริงนะครับ ก็ไม่ได้เจออะไรที่มันแบบไม่ดีนะ ถ้าเราให้ความเคารพนะครับ เพราะอย่างน้อยปีปีหนึ่งเนี่ยดาบผ่านมือผม สองร้อย สามร้อย เล่มนี่สบายสบายเลยนะครับ ก็ไม่เจออะไรที่มันไม่ดีนะ พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ บางคนก็กลัว เราให้ความเคารพแล้วกันนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะ ยังไม่สิ้นปี วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะ ช่วงนี้อยู่บ้านละ ก็อาจจะมีเอามาให้ทำให้ชมเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ